ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ครัวในพันด้วยนะคะทุกคน เมนูนี้ก็อร่อยนะคะ
ยำหน่อแบบชาวเขา
ยำหน่อไม้ ชาวเขาค่ะนี่
เดี๋ยวสักครู่นะครับก็คงจะขออนุญาตเข้าสู่ในช่วงของพิธี
เครื่องก็เป็น แล้วก็อันนี้ ยำผักกาด
เมียครับเดี๋ยวอากาศอร่อยครับ สวัสดีครับครัวในวันนะครับพบกับช่องจะพาท่านไปกินไปเที่ยวและเปรี้ยวปากนะครับ สำหรับ EP นี้เรามาอยู่กันที่บริเวณงานโล้ชิงช้าของ ส่วน สีสันชาวดอยนะฮะงานด้านหลังนะครับวันนี้ฝนอาจจะตกไปหน่อยนะครับด้านหลังนะครับวิวสวยงามมากนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันยาวๆต่อๆไปนะครับกับ งานโล้ชิงช้าที่ไร่สีสันชาวดอยนะครับผม ติดตามบรรยากาศกันยาวๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เขาเรียกว่า
สำหรับน้องๆที่จะเข้าประกวดในวันนี้
เต็มชุดเลยเหรอ เหรออันนี้อาคาอะไร
เดินทางมาถึงแล้วนะคะพี่นนท์
อาคาล้อมเนี้ย
เดินทางเลยใช่ไหม
อ๋ออันนี้ทำไมไม่ใส่เต็มชุดล่ะ
โอ้โหขอบคุณมาก
ไหว้ก่อน
ไม่ไหวอะค่ะเดี๋ยว
นะครับ
ค่ะ
มาใส่ที่นี่เอา
ขอบคุณมากทางนี้จากคุณหมีนะ
อ๋อจะใส่เหมือนกันนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
อาคานี่มีกี่อย่าง
ไปเก็บตังค์หลังเวทีนะครับ
ที่ขึ้นมานี่ลูกสาวนะคะ
โอ้มีหลายชนเผ่าค่ะ
มีหลายชนเผ่าเหรอ
ช่วยกันทำมาหากิน
อันที่เป็นหัวที่เป็นกลวยๆอยู่ข้างบนอ่ะเหมือนหมูน่ะ
เด็กๆจะได้เก่ง ครับแล้วก็ปิดท้ายท้ายสุดนะครับก็จะเป็นการประกาศผลรางวัลชนะเลิศ
อุโลเหรอ อันนี้หล่อมี อ๋อครับผม เดี๋ยวเจอกันข้างในครับ
ประเภทต่างๆนะครับซึ่งก็มีการประกวดอยู่3ประเภท
ครับผมขอบคุณครับ นี่นะครับอันนี้หล่อมี นะฮะที่ก็อาคาหล่อมีนะฮะ กำลังซื้อของ ใช่ไหมอันนี้เรียกหล่อมีใช่ไหม
เรามีอาคาค่ะ
หล่อมีอาคารเนาะ
มีค่ะ
มาจากบ้านไหนกันครับนี่
มาจากบ้าน
เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี
อากาศเอจีอยู่เนาะมา
อ๋ออยู่แม่เตยเหรออ๋อ
เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
นี่นะครับ
ท่านนายกวีระเดชในนามอบตแม่สลองใน
ใส่เต็มชุดเลยนะครับวันนี้
ของอาคาผาหมีไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนบ้านอาคา
นะครับกำลังซื้อขายจะเป็นการต่อรอง อันนี้เงินแท้อะครับ
ใส่เฉพาะวันที่มีเทศกาลเท่านั้น
โอ้เงินแท้ๆหมดเลยครับ
ถ้าเกิดว่าไม่มีเทศกาลแบบนี้เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ใส่ชุดชนเผ่าแบบนี้ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
นะครับ
เส้นนี้เท่าไหร่อ่ะ
กลุ่มแม่บ้านไปนะคะว่า1 ปีเราจะได้ใส่1 ครั้ง
อ๋อ
แต่เครื่องเงินที่มีราคาแพงๆทั้งนั้นนะคะ
นี่นะครับ70,000 กว่านะครับมาจากร้านอะไรครับมาจากร้าน
เราปีนี้เราอดที่จะได้โชว์แล้วนะคะ
นี่ครับอยู่ร้านอาคาผาหมีนะฮะนี่ฮะเอา30,000 กว่าบาท
ค่ะ
นะครับเส้นนี้แม่เท่าสอยไปแล้วครับ30,000 กว่าบาทนะครับนี่
ก็ได้มี
โอ้โห
ดีใจนะคะที่เขามา
ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา
จับมือนะคะ
เงินแท้ๆนะครับจากร้าน
ร่วม กับเรานะคะ
อาข่าฟาร์มหมีนะครับอยู่ร้านอยู่ตั้งอยู่เชียงรายนะครับ
อเมซอนนะคะ
เดี๋ยวเราไปต่อติดตามกันดูกันข้างในนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับบรรยากาศข้างในนะครับ
สนใจก็ไปส่งเสริมและสนับสนุนได้นะครับ
อาข่าอูโรจะเป็นแบบนี้นะฮะ ใครนะครับอันนี้เป็นกับข้าวแล้วครับ
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับ นักร้องนะครับที่ได้
แนะนำให้หน่อยครับอันนี้คืออะไร บอกให้หน่อย
สมัครไว้นะครับ ขอให้ท่านไปลงทะเบียนนะครับที่ด้านหลังเวทีเลยครับ
กับข้าวนี่คืออะไรครับ
น้องหมีครับ
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงพี่รุจิลาใจจักรนะคะ
ฮะ ห่อหมกไข่แล้ว
พี่รุจิลาใจจักรตอนนี้อยู่ที่ไหน
เป็นแอป
ให้มาที่
แอบหมู
ด้านข้างเวทีด่วนเลยนะคะพี่รุจิลานะคะขอบคุณค่ะ
ยำบุก
อันนี้
อาจารย์ว่าอุตุธรรมาหรออายุนี้อามาดาอยู่อานานีเฮกาลาเชเบียกาสีสันสาวดอยกาถูหรอบาโบโลขับพูและยายงาหรอเฮกาเออยู่กานานี
น้ำพริกเนาะ
อยู่กานาลาเบียลาโมมาหรออินาลาเฮหรอ
แม่สีมาสีมา
อาจีไม่ลาเชเบียยังสังโขงอ่ะอาทิฮา
อันนี้รถด่วนนะครับนี่ อันนี้เมนูเด่นเลยเนาะเพิ่งออกใหม่ใช่ไหม
อาคายามีแน่หรอ อาทิมามาลาเพอนะจีไงมาลาเพในลาหรอ
อ๋อครับครับครับ
ตัวมีแน่อาอาก็เดินแน่จ่อเอก่อนนี่หนึ่งมาเกออาเจเจที่ก็โลเอเกอ
อันนี้ละครับ เปิดดูให้หน่อยได้ไหม
ลาเบียวลาโมแน่แน่อาทิมาขาลาเชเบียเฮยาสังโขหรอมาบีบิวเนี่ย
นี่ มีหลายอย่างนะครับ เมนูมีอะไรบ้างครับ
อาทิมาเจมดามาหรออีน้องก็ไม่เคย ก็ยอในห้องไงหรอ
เดี๋ยวครับไอกล้องไอกล้อง
งามาพูด อาดูหลอกกอหรอเออคือในลางา
มาเราคนนั้นมาบอกก็ได้
อาดูหลอกกอไม่ตื่นเนี่ย
เมนูมีอะไรบ้างคะ
ยาสังโขยอญาจีกาแม่
อัน
อาจีจากว่านี่ยอแต่ยานาหา
นี้ตำหวายค่ะตำ
ค่ะ
แม่หรองาบ่าไม่ตื่นนี่
หวายนะคะ แล้วก็อันนี้ยำหน่อไม้
ยี่เตือ อาดูเตือ
เมนูนี้ก็อร่อยนะคะ
เขาเจยอญาเตือยา
ยำหน่อ
ยำหน่อไม้
ฉีมดาแม่หรอ
แบบชาวเขา
ชาวเขาค่ะอันนี้
เดี๋ยวสักครู่นะครับก็คงจะขออนุญาตเข้าสู่ในช่วงของพิธีเปิด
เครื่องก็เป็น แล้วก็อันนี้ ยำผักกาด
อันนี้ยำผักกาด
นะครับงานมหกรรม
อันนี้ยำผักกาด
นี่ยอมรับว่าอร่อยมากนะฮะ
เทศกาลโล้ชิงช้า นะครับ ประจำปี 2563ในวันนี้ครับน้องหมี
อันนี้ยำวุ้นไผ่
นะครับแต่ว่า
อ๋อครับ
ที่ไปหามาจากไผ่นะคะอันนี้
ก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ
อันนี้เหรอครับจับมาจากไผ่เนาะ
เรามีการแสดงนะครับที่จะมอบความสุขนะครับให้กับพี่น้อง
อันนี้เหรอ
อันนี้เป็นเห็ด
นะครับท่านผู้มีเกียรติที่ได้เดินทางมาร่วมงานในวันนี้นะครับซึ่งก็จะมีทั้งหมด
แตะ หรือว่า ภาษาขาเรียกว่าอาหุมชี
อาฮู
4-5 ชุดการ
อาหุมชี
ชิเนาะ
แสดงนะครับ
ใช่
ค่ะ
ก่อนจะเข้าสู่พิธีเปิด
ภาษาไทยไม่
เป็นอาหารชาวเขา
และก็หลังจากพิธีเปิดเราก็จะมีกิจกรรมอีกมากมายนะครับ
แน่ใจว่าใช้คำไหนนะ
ทั้งการแสดงทั้งการประกวดร้องเพลง
อ๋ออันนี้ก็เหมือนกันเนาะ
อันนี้ก็
เพราะฉะนั้นคนไหนจะชอบจะเชียร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาหารชนเผ่าก็
อันนี้ห่อหมกไก่ค่ะ
อ๋อ
เตรียมไว้แล้วกันนะครับ
ใช่อันนี้ก็ยำผักกาดดอง
อย่าลืมไป ให้กำลังใจครับพี่น้องครับ
อ๋อ
ครับเดี๋ยวสักครู่เดียวนะครับชุดการแสดงชุดแรกที่จะขอ
อันนี้ก็เป็นลาบหมู
อันนี้ลาบหมู
อนุญาตนำเสนอ
เอาไปแอ
นะคะ
นะครับ จะเป็นชุดการแสดงนะ
บลาบหมู
ลาบหมูดิบเนาะ
ครับวงดนตรี
อันนี้ก็ยำหน่อเหมือนกัน
โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่จัน
ยำหน่อเหมือนกัน
แม่จัน
นะครับกำลังเตรียมพร้อมอยู่ด้านหลังเวทีนะครับเดี๋ยวถ้าพร้อม
อ๋อ เมนูคล้ายๆกันนะครับเนาะ
ค่ะ
ยังไงก็ช่วยกระซิบบอกกับ
อันนี้ก็ยำเห็ดแตะ
ใช่ค่ะ
พิธีกรด้วยละกันนะครับ
อ๋อครับผม
ต่อด้วยการแสดงกระทุ้งกระบอกไม้ไผ่นะครับ บ้านแม่คำล่า เห็นบอกว่า
โอ้โห
มานอนตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมน้องหมีจาก
ค่ะ
อันนี้เป็นยำมะเขือไอ้ที่ขมๆอะค่ะ
จังหวัดลำปางนะครับมาไกลทีเดียวนะครับก็จะเห็นได้ว่าพี่น้องชนเผ่า
อ๋อ มะเขือ
ขม
อาข่าของเรานั้นอยู่
แล้วก็เอา
มะแขวง
ในจังหวัดต่างๆในภาคเหนือ
มะเขือขม อ๋อ
มันจะรสชาติมันจะขมๆหน่อย
นะครับเยอะที่สุดก็จะเป็นเชียงรายเชียงใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ครับอยู่ไปถึงตากแม่ฮ่องสอนนะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะ
อร่อยนะ
แถบนี้นะครับ
คะ
จะบอกว่าหมู่บ้านแม่
เมนูอะไรบ้างครับนี่ มีเมนูอะไรบ้างคะ
มีเมนูหลายอย่างค่ะ
ชี้ให้หน่อยค่ะ คุยเลยค่ะ
มีนี้ฟักทองค่ะ แล้วก็ไข่ อบแล้วก็ ไข่เนี่ยหมูลาบค่ะแลบค่ะ
อ๋อ
น่าเดี๋ยวมาเชียร์ทุกคนเชียร์เจ้าคุณอะไร
อันนี้ยำเห็ดเหรอ
เฮกยังเฮกค่ะ อันนี้คั่วไก่ค่ะยำห่อ
อ๋อ คั่วไก่
อันนี้ยำหน่อ น้ำไม่มาตบเยอะ
การแสดงรำนกรำโตนะครับก็ถือว่าเป็นศิลปะนะครับการแสดงของพี่น้องชนเผ่าไทยใหญ่
อันนี้อะไรครับนี่อะไร <laughs> มีเมนูอะไรไม่รู้ด้วยนะคะ อ๋อค่ะ
ใช่
นะน้องหมี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่น้องไตนะคะ
อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ
เหมือนกัน
เหมือนกันเนาะ มาจากบ้านไหนครับ
สามัคคีเก่าครับ
สามัคคีเก่าไม่แนะนำเมนูให้หน่อยครับเมนูอะไรบ้างครับ
อันนี้คือตำน้ำพริก
น้ำพริก
ม
ฮะ
กฮีบครับ
อ๋อมดฮีเนาะ
ครับผมมกฮีบ
ครับ
อันนี้คือแอปปลาครับ
แอปปลา
อันนี้คือ
รสด่วนเนาะ
รถด่วนครับ
เมนูฟุตชิน
รถด่วนอันนี้คือผัดดองผักกูดครับ
ผักกุมผักกุม
ครับผม เพื่อเดี๋ยวกู อันนี้
<laughs>
เป็นของป่านะครับชื่อ ของภาษาแต่เป็นของภาษาข่าคือ
เอสองมาสองร้านแล้วไม่รู้จักสัก
แม่มาดอบูครับ
แม่มาโนบูเนาะเนาะ
แม่มาดอบูครับ อันนี้ ห่อนึ่งไก่ครับ
ครับ
อันนี้ ลาบ มัด
หมูห่อใบชาไหม
ใบกาแฟครับกาแฟครับผมครับผม
อ๋อหมูห่อใบหมู
อันนี้
อ๋อ
ยำแตงครับ
ยำแตงเนาะครับเนาะ
อันนี้ ถั่วลิสง
ถั่วแล้วเสียงอันนี้จะเสร็จแล้วยังครับ กา
สำหรับชุดการแสดงนะครับจากบ้านราชพรีนะครับก็ขอให้เตรียมพร้อมได้เลยนะครับ
<laughs> อันนี้แกงอะไร
เมื่อกี้หัวหน้าชุดการแสดงก็ได้มาแจ้งบอกจะประกอบด้วยทั้งพี่น้องชนเผ่าอาคาพี่น้องชนเผ่ายาว
อ๋อ ยอดมะพร้าวอ่อน
อิวเมียนนะครับม้งด้วยนะครับหลากหลายชนเผ่าที่จะมา
อันนี้เรียกว่าอะไรครับนี่
แสดงนะครับที่แรกเตรียมกันกระทุ้งกระบอกไม้ไผ่แต่เนื่องจากว่า พื้น
อันนี้นะ
นะครับไม่ค่อยอำนวยก็เลยจะ
ไม่เอาอ่ะ <laughs> ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
นำเสนอนะครับการแสดงแบบประยุกต์ให้กับพี่น้องที่ได้มาร่วมเทศกาลในวันนี้ครับ
เนี่ยจัดอาหารกำลังจัดอาหารนะฮะกำลังจัดอาหารกันอยู่นะครับ
ค่ะ
อยู่ณขณะนี้นะครับเป็นการแสดงแบบดั้งเดิมเลยนะน้องหมีนะครับไม่มีการประยุกต์นะครับดนตรีเครื่องดนตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นกลองนะครับฆ้องนะครับฉิ่งใช่ไหมฉาบใช่ไหมฉาบ
ค่ะ ฉาบ ฉาบ ค่ะฉาบ
นะครับก็เป็นเครื่องดนตรีแบบดั้งเดิมนะครับนี่คือการแสดงกระทุ้งกระบอกไม้ไผ่นะครับบอชนตุของชนเผ่าอาข่าครับ
ค่ะ
ฤกษ์ยามไม่ดีนะ
ใช่
ครับ แต่วันไหนปีไหนที่ฝนตกเนี่ยถือว่าเป็นปีที่ฤกษ์ยามงามดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะ เป็นไปตามความเชื่อของพี่น้องชนเผ่าอาข่าที่เชื่อว่านะครับ งานเทศกาลโล้ชิงช้าเนี่ยเป็นการให้ความสำคัญ เป็นการบูชาเทพยดานะครับ อึมซาแย
นะคะ
นะครับ ที่จะ
นะครับ อาข่าอูโลนะครับ หมวกจะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหมวกดูตรงหมวกนะฮะ
ที่
อูโล อันนี้เรามี
มาเยือน
นี่ อันนี้เรามีนะครับ
เยี่ยมมาเยือน
ครับ เห็นนะครับ หมวกจะต่างกันนะฮะ
ชนเผ่าอาข่าครับ
หมวกต่างกันนะครับ แต่เป็นประเพณีเดียวกันนะครับ
ดนตรีครับน้องหมี ต่อจากนี้ไปขออนุญาตเข้าสู่ในช่วงของการเปิด
นี่ครับ นี่ครับ พี่เพชรจ้านะครับ พี่เพชรจ้า
มหกรรมเทศกาล
พูดอะไรหน่อยครับ พูดอะไรหน่อย พูดอะไรหน่อย
ประจำปี
ก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานโล้ชิงช้า สีสันชาวดอยครับ อาจจะเป็นงานสุดท้ายประจำปีของวันนี้นะ ของเดือนนี้นะ
ในช่วงนี้
เพราะว่า
เดี๋ยวขอเชิญพิธีกรในช่วงของพิธีเปิด
รู้สึกว่า เป็นที่สุดท้ายครับที่จัดงานในครั้งนี้ครับ
เป็นที่สุดท้าย
ใช่ครับ
เจอกันปีหน้า
ครับผม
ใช่ครับผม
ครับ
ที่
ครับ
ประจำปี 2563 ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้อายือมียูได้พูดในภาคภาษาอาข่าครับ เชิญครับ
พิธีต้อนรับแขกแก้วมาเยือนนะครับ นี่แหละครับ
2563 และคณะกรรมการจัดงานทุกท่าน
พิธีตอนนี้พิธี ตอนนี้กำลังมีพิธีเปิดครับตอนนี้เรา
ท่าน อุทัยหอมนาน
คนนะครับ
พัฒนาการจังหวัดเชียงราย
เป็นจ้า อันนี้คนบ้านนอกใช่ไหมครับสวัสดีครับสวัสดี
ท่านอดีตวุฒิสมาชิก
ครับ
มงคลชัย
ครับในที่จะติดตามอยู่ครับนี่ที่สองครับครับผม
ดวงแสงทองผมเป็นคน
ครับ
และคณะนะครับ ท่าน
หลายคนนะครับที่เราเจอนะฮะ
นายก สมาคม อาข่าแห่งประเทศไทย
เดี๋ยว
ท่านที่ปรึกษานายกสมาคมม้งแห่งประเทศไทย
พาไปดูร้าน แนะนำรู้จักกับ ยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับ
ท่านนายก สมาคมเมี่ยน
อันนี้ครับเจอครับเจ
ท่านนายกสมาคม
อให้น้องว่างก่อนนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้
ลีซู แห่งประเทศไทย
สาวสวยนะครับน้องดาสาวคา
นายก อบต.
สวัสดีค่ะ
แม่สลอง
สวัสดีค่ะน้องดาสาวอาข่านะคะ
นอกนะครับท่านวุฒิพงศ์
วันนี้
สุวรรณโชติ
ขอออกกล้องของคุณในพันธ์หน่อยครับ
ท่านกำนันเกษมดวงจิตา
<laughs>
ปักช่องหน่อยนะ
มือ
ท่าน
ครับ
ใหม่สมัครเล่นนะคะ
กำนัน
น้องดาสาวอาข่าค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปเหมือนกันนะคะ <laughs> ค่ะ
ณรงค์ขันติชัยนะครับและ พี่น้อง ชาติพันธุ์
พี่ติดตามอยู่นะครับน้องดา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกหมู่เหล่า
ตอนนี้พิธีกรรมการ ช้านะครับ เริ่มขึ้นแล้วนะครับนี่ฮะ โดย ผู้นำหมู่บ้านนะครับเราต้องเริ่มเป็นคนโลกก่อนนะครับ นี่นะครับการโลชิงช้า ของชนเผ่าอาข่านะฮะ นี่ อันนี้โลได้สูงไหม สูงเหรอ อันนี้โลสูงแล้วครับ ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้วัยรุ่นไม่ค่อยมีแล้วเนาะ ไม่มีใครจะโลแล้วเนาะ อ๋อ
Tiqkhof tserpov maqlor le nya-eu, yawkhof sar yawqpov lor nya. Tiqlar yaer tserbanq maqsaeq le nya nyiq seur-e. Yawqlar yaer sar yawqbanq saeq le mir-a-eu.
นะครับโลแบบผู้หญิงนะ ไปด้วยนะ ข้างล่างก็จะเป็นการ ทุกกระบอกไม้ไผ่ไปด้วยนะฮะ
ให้เวลาทางการแสดงกระทุ้งกระบอกไม้ไผ่นะครับผมตู้นะครับ
ไปครับ เดี๋ยวเรามาชิมอาหาร
ผาหมีอาข่า ชุดการแสดงของหมู่บ้านผาหมีนะคะ ชุดผาหมีอาข่าจะเป็นชุดแบบนี้นะคะ
เข้าคิวรอ
ชุดการแสดงแต่ละชุดจะมีความแตกต่างกันนะคะ หมู่บ้านอาข่าเนี่ย มีหลากหลาย
นี่น้ำพริกมะเขือส้ม
การแต่งกายจะไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดอาข่าอุโลง ชุดอาข่าลอมมี่ ชุดอาข่าผาหมี ซึ่งการแสดงชุดนี้ของหมู่บ้านผาหมี ชุดการแสดงและชุดเต็มยศก็คือของหมู่บ้านผาหมีค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างพี่
อร่อยมากครับ
อร่อยมากเลยนะผม ช่องครัวนายพันนะผม
ครับผม นะฮะ น้องมาแซวนะฮะ อร่อยครับ อร่อย เป็นอาหารที่อร่อยครับ
แบบประยุกต์นะคะ อันนี้เป็นสาวสวย ชนเผ่าอาข่า
แถวยาวเหลือเกินครับ
แบบดั้งเดิม
รอชิมไปเรื่อยๆ
ชุดการแสดงแบบดั้งเดิมนะคะ ของพี่น้องบ้านผาหมีค่ะ
อันนี้ยำเห็ดใช่ไหม เห็ดหูหนู ยำเห็ดหูหนูนะ อร่อยครับ แอบเนื้อ แอบเนื้อ แอบเนื้อของเรานะครับ ไข่ ถามไปสามรอบแล้วยังไม่มีใครรู้จัก กุ๊กเหรอครับ อ๋อ ออกเปรี้ยวๆนะครับ จี่กุ๊กเลยนะครับเนาะ อ๋อ ยำหน่อครับ เด็ดเด็ด สรุป อร่อยทุกอย่าง ไข่อร่อยครับ พอกันนะครับ ฝนตกนะครับเนาะ ถ้าอยู่มันให้อยู่เมินฝนตกครับ อร่อยทุกอย่างนะครับ แซ่บหลายครับ แซ่บหลาย สรุปได้ไปเลยครับว่ายำผักกาดอร่อย อร่อยมากครับ ยำผักกาดใส่ถั่วนะฮะ ของพี่น้องชนเผ่านะครับ อร่อยมาก นี่ครับ เจอเพชรจ้าแล้วครับ เดี๋ยวเราไปแกล้งเพชรจ้าสักหน่อย แม่กำลังกินอร่อยแล้วครับ เพชรจ้า ไปดูเลยครับ อร่อยไหม อร่อยไหม จริงครับ ชิมดู ชิมดู เพชรจ้าไปไหนแล้วครับเนี่ย มาชิมเลย
ฝั่งนี้ยังเหลืออยู่นะ กับข้าว
ครับ
ฝั่งนี้สองโต๊ะนี่ใช่แล้ว
อันนี้เขาอย่างเหรอ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร อ๋อ แอปดอกบอน ทางไว้ ทางไว้ อร่อยมากครับ เด็ดครับ เด็ด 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 จัดว่าเด็ด นี่นะครับ เพชรจ้าจะรู้ข่าวบ้างนะครับ พูดแล้วครับ สีมา อันนี้วุ้นไม้ไผ่นะครับ วุ้นไม้ไผ่ อันนี้บ้านของเราเป็นทางเดียว สีกุ๊กนะ
นี่ไปเลย ต้องไปกินข้าวตอนแล้ว
น้ำพริก น้ำพริกบนฮี่ บนฮี่เนาะ
นี้นะคะ อาจจะความเป็นจริงแล้วนะคะ ถ้าตามความเชื่อของพี่น้อง
อร่อยครับ
นะคะ ถ้าเราทำ
เปิดเข้ามาเพิ่ม
ประเพณีโล้ชิงช้าแล้วฝนตก
เฮ้ย ยอดยอด
ฝนตกเนี่ย ถือว่าเราจะได้บุญนะคะ เราก็ถือว่าสิ่งที่เราทำนี่คือได้ผลมาก คือแบบสวรรค์มองเห็นว่าเราทำพิธีขอฝนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูการปลูกใช่ไหมคะ
ก็ร้อนไหมครับ
อร่อย
กินก็ไง ไอ้เจมส์อยู่อาจารย์นะ
ผลไม้ที่เราปลูก
ย้ายโต๊ะ ย้ายโต๊ะ
ผลผลิตที่เยอะตามที่เราต้องการ
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย ได้ครับ
ความเชื่อของพี่น้องอาข่านะคะ เวลาที่เรา
เอาธรรมชาติ
ทำสำเร็จแล้วนะคะ แต่เชื่อว่าฝนเนี่ยเดี๋ยว
นะครับ ไปนานๆได้กินเตื้อนะครับ กับข้าวชนเผ่านะ
นี่เนี่ย งาทุกคนมาเสียเลย
กินให้อิ่มเลย
มีส่วนร่วมแต่อะไร
เนี่ย สองถ้วยเนี่ยข้าวเนี่ย
เพชรจาก เพชรจากกินไปสองถ้วยแล้วครับ
ซึ่งจังหวัดเชียงรายก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ
ที่บ้าน
เยี่ยมค่ะพี่น้อง
อะไร อะไร อะไร
ยกเลย
น้ำแร่ น้ำแร่
ลืมดมยา บ่ได้เอามา
ผมได้ครับ ผ่าครับนะ
เวทีอายุพระพีเจ้าเนี่ย เย็นกับมาเย่
รสชาติเป็นไงครับ อร่อยครับ อร่อยมากๆ อันนี้แอบปลา แอบปลาแม่ แอบปลาน้ำคำนะ แอบปลาน้ำจัน น้ำคำเนาะ เอาอย่างนะครับ แอบปลาน้ำคำ อร่อยครับ อร่อย กินหมดแล้วครับ อร่อยทุกเมนู นี่ อร่อยครับ อร่อยทุกเมนู รับประกันความอร่อย อร่อยจริงๆ แต่ติดใจไอ้ยำผัก ยำผักกาดนะครับ อร่อยมาก เนี่ยครับ ยำผักกาด อร่อยครับ พอแล้วครับพอก่อน <laughs> นั่นแหละครับบรรยากาศการกินข้าวนะครับ กับข้าวก็มีหลายอย่างหลายอันนะฮะ กินน่าสนุกมากครับ ฝนก็ตกนะครับไปไหนมาได้นะฮะ ไปไหนมาได้ นะครับสำหรับวันนี้กับ งานโลชิงชาตีบ้านตีไอ้ไร่สันชาวดอยนะครับขอเวนี้ครับ ขอเราตัวไปก่อนนะครับพักกันใหม่ในคลิปต่อไปครับกับสวัสดีครับครัวในพันนะครับกับบรรยากาศของพี่น้องชาวอาข่าที่กำลังนั่งกินข้าวนะฮะนี่ฮะ พักกันในคลิปต่อไปครับกับสวัสดีครับครัวในพันนะครับผมบ๊ายบายครับผม นี่นะครับเสียงกันสดๆเลยนะฮะ ครับเป็นการร้องรำทำเพลงนะฮะ ร้องรำทำเพลงหลังจากรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วอิ่มเรียบร้อยแล้ว ปีนี้ชอบ <laughs>
Tiqkawv lof-aer gar mr taf-eu aryamq mirnae iqnan nar lawr khawfni, ngar nar khawfni lawr aqbur yur jeqbeu ma.